badger สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง มันมีตัวค่อนข้างขนาดเล็กและอ้วน มีขาที่สั้นเหมาะสำหรับการขุดเป็นอย่างดี ใบหูของมันขนาดเล็ก หางมีความยาวมาก สามารถยาวได้ถึง สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียว มันเป็นสัตว์ที่แข็งแรงและดุร้าย พร้อมจะปกป้องตัวเองได้ทุกเมื่อ มันสามารถสร้างกลิ่นฉุนขึ้นมาจากต่อมใต้หาง เพื่อบ่งบอกเขตแดนของมันอีกด้วย ที่อยู่อาศัยของมันอยู่ในโพรงที่มันขุดขึ้นมาเองด้วยกรงเล็บ พวกมันชอบกินหนอนผลไม้เป็นอาหารหลัก ทำให้มันแทบไม่ต้องกินน้ำเลย ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถต่อสู้กับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ อย่างไฮยีน่า เสือ สิงโต จระเข้ หรือแม้แต่งูที่มีพิษ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ